ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับกับภาพพี่น้องมาเบิงนะครับสับปะรด นะครับที่เฮามาเปิดถ่ายขายริมทางริมถนน ห้าร้อยกิโลนะครับมือที่สอง นะครับภาพพี่น้องมาเบิงว่าเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดนะครับแล้วก็จะบอกยอดขายของมือว่านนี้นะครับว่าได้เท่าใดนะครับ นี่พี่น้อง เกิดปัญหาอยู่หน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่ากระบะ รถจะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้โดนฝนนะครับ นี่ แต่ว่าเขาก็ลื้อตรงที่ถือฝนออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เท่าที่เบิ้งเนี่ยอาจจะ เหลือประมาณ เกินสามร้อยห้าสิบอยู่ นะครับมือว่านก็ทำยอดไปได้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาททุนของเฮา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มือว่านได้ สองพันเจ็ดร้อย บาท เฮ็ดให้เฮาตามทุนอยู่กะบ่หลายนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเนาะ ประมาณ สองพัน ประมาณนั้นนะครับที่เฮายังตามทุนอยู่ นะครับส่วนบักนัดกะ บ่มีปัญหาหยัง นะครับเพราะว่าสามารถอยู่ได้ เอ่อเฮาเคยขายมาแล้วนะครับสามารถอยู่ได้ ห้ามื้อนะครับได้สบายอาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละนะครับแต่ว่า เดี๋ยวให้เบิ่งมันจะมีอยู่ลูกหนึ่งอยู่ที่เฮาเอามาตั้งแต่รอบแรก นะครับ เอามาตั้งแต่รอบแรกอันนี้ผ่านมาหกมื้อ นะครับนี่สภาพประมาณนี้ ก็บ่เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่นะครับ งอมงอม อันนี้คือหกมื้อเนาะ ผ่านมาหกวันนะครับส่วนของเฮาสองมื้อนี้ยังอยู่สบาย เป้าหมายในการขายห้าร้อยกิโลนะครับของเฮาถ้าบ่ติดฝนนี่อยู่ที่ เอ่อ สามมื้อนะครับคิดว่าสามมื้อที่สามนี่ก็จะน่าได้จับกำไรอยู่นะครับมื้อวาน สองพันเจ็ดร้อย เฮาตามทุนอยู่ ประมาณ สองพัน บาทนี่คิดว่าน่ะมื้อนี้น่าจะได้ทุนมื้ออื่นน่าจะเป็นกำไรนะครับอันนี้คือการ ตั้งเป้าการ คาดหมายเอาไว้เนาะนะครับ นี่ครับเราก็ยังจอดริมทางริมถนนอยู่คือเก่าแต่ว่าช่วงค่ำนะครับเราจะไปจอดอยู่ตลาดนะครับ ตลาดแลง นะครับช่วงกลางเว็น เราจะจอดอยู่ริมทางริมถนนนะครับ อย่างที่บอกเอ่อสับปะรดนะครับใส่ทุน ถือว่าหน่อยนะครับสินค้าห้าร้อยกิโลนี่ คือจังผมเอามารอบนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าหน่อยมากๆนะครับอุปกรณ์ของเฮาก็ยังขาดตู้กระจก นะครับแต่ก็เหมือนจะบ่เป็นปัญหาเฮาก็เลยบ่ซื้อนะครับยังบ่ซื้อ เดี๋ยวขอเบิ่ง เอ่อให้ให้มันมีปัญหาอย่างอื่นก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้า อ่าเป็นช่วงขายดีช่วงค่ำนะครับ ช่วงตอนค่ำๆแลงๆนี่ถ้ามีตู้กระจกมันจะเหมือนกับ มามาเกะกะเฮาสิเปล่าๆนะครับมาเกะกะ เพราะเฮาจะเน้นปอกสดนะครับปอกสดแล้วก็ใส่ถุง นะครับใส่ถุงแล้วก็ขายเลยแทบจะบ่ได้เอ่อ แช่ในถังน้ำแข็งด้วยซ้ำนะครับถังน้ำแข็งก็เอามาสำหรับ สินค้าที่เฮาปอกถ้ามันโดนโดนหลายเฮาก็จะใส่ในถังน้ำแข็งไว้นะครับใส่ในถังน้ำแข็งไว้ ก็เลยมีถังน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งหนึ่งกระสอบ สามสิบบาทนะครับอยู่ได้ประมาณสามมื้อเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ปล่อยน้ำออกบ่ได้ปล่อยน้ำนะครับ แล้วก็บ่ได้เอาน้ำแข็งไปใส่อย่างอื่นนะครับทิ่มไว้ในถังเลยได้อยู่สามมื้อ นะครับ ประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่าบ่ยากนะครับบ่ค่อยกดดันปานใด ในฤดูฝนแบบนี้นะครับถ้าฝนตกหนักๆก็ ก็คือหยุดอยู่บ้านได้เลยนะครับบ่ต้องไปย้านว่า บักนัดจะเน่าจะเสียเพราะว่ามันอยู่ได้โดนนะครับ เท่าที่เราทดลองก็หาหามื้อนะครับหามื้อก็ยังอยู่ได้ นะครับก็อาจสภาพบ่ปกติแต่เรามาปอกขายก็บ่ได้เป็นปัญหาหยังนะครับ สำหรับการขายของ ทีมงานพรมแดงเฮาก็ยังขายราคาเก่าอยู่ก็คือยังถือว่าราคาถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ เจ้าอื่นที่เขาเจ้าขาย นะครับเขาขายโลละยี่สิบบาท สามโลห้าสิบนะครับ เกินสามโลไปเขาก็จะคิดขีดละ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ขีดละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท ถ้าเจ็ดโลก็ร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าหนึ่งร้อยก็สิได้เจ็ดโล นะครับเกินเจ็ดโลไปเขาก็จะคิดให้ นะครับขีดละสิบสี่บาทห้าสิบตังค์นะครับ โอ้ขีดละ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า บาท ถ้าเกินร้อยไปนะครับ นี่นะครับแนวที่ต้องขาดสำหรับพี่น้องที่อยากให้มันครบก็คือตู้กระจกในในช่วงเช้านี้อาจจะต้องมีตู้กระจก นะครับ แล้วก็ ถ้าจะขายเป็นอาชีพสับปะรดให้มัน แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อีหลีแนะนำให้เป็นตาชั่งแบบดิจิตอลนะครับ ตาชั่งดิจิตอล นะครับ เพราะว่าปัญหาของการสั่งนะครับถ้าเรา เอาไปปัดทิมนะครับ สองโล สองขีดสามขีดถ้าเฮาไปปัดทิมให้ลูกค้าอันนั้นก็จะเข้าเนื้อเฮาไปเรื่อยๆนะครับเข้าเนื้อไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกว่ากำไรหายนะครับเพราะฉะนั้นก็สมควรที่จะเป็นตาชั่งดิจิตอลจะคำนวณในส่วนของเงินได้นะครับก็อัปเดตร้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสับปะรดห้าร้อยกิโลนะครับขายวันที่สองนะครับเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ